สวัสดีครับ ผมขวัญนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดแพร่นะครับ สำหรับแผนวันนี้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยครับ ว่าพี่มิกจะพาผมไปไหน หลอกผมไปทิ้งไหนเปล่าไม่รู้ รู้แค่ว่าไปจังหวัดแพร่แค่นั้นครับ อย่างเดียวที่ผมรู้ และนี่ก็คือพี่มิก พี่ชายที่โทรมาชวนเมื่อคืนนี้ครับ
ไป ลุย
สำหรับทริปนี้ก็บอกตรงนะครับ ไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าพี่มิกชวนไปแพร่ แต่จะไปไหน นอนที่ไหน ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ แต่ที่รู้แน่ๆนะครับ เราไปแค่2คน ไปครับ ไปใช้ชีวิตกันพี่มิก สำหรับเส้นทางที่เราใช้ในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราก็เริ่มจากอำเภอคีรีมาศ เลาะไปเรื่อยๆ เข้าสู่อำเภอศรีสัชนาลัย แล้วเราก็เข้าสู่จังหวัดแพร่ครับ ระหว่างทางนะครับ วิวสองข้างทางก็สวยมากเลย แล้วเราก็ขี่มาถึง ผาแดง
ตอนนี้เราก็ถึงไหนนะพี่
ดอยแดง
ดอยแดง
มันเขาเรียกว่าดอยแดงนะ
สีซัดอะ ใช่ไหม
เออ
เดินทางต่อ ชน
หลังจากเราได้จอดชมวิวและพักเหนื่อย พอหายเหนื่อยปุ๊บ เราก็ออกเดินทางกันต่อ จุดหมายแรกที่เราจะไปก็คือน้ำตกตาดซาวา พี่มิกเป็นคนแนะนำครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ขึ้นไปถึงข้างบน
อ๋อขึ้นไปข้างบนได้ ครับ
ไม่มีอะไรแม่หรอก
ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตก อะไรนะพี่ซาวา
ตาดซาวา
ตาดซาวา ดูทางเข้าโอ้โห <laughs> ทางเข้า สวยไม่สวยไปดูกันนะพี่มิกพามา ถ้าไม่สวยอ่ะ <laughs> ดูทาง
ดูจากทางเข้าแล้วก็ น่าสวยน่าดูครับน้ำตก ดูดิ มีแต่ป่า ป่า แล้วก็ป่า
เดินมาแป๊บเดียวก็เจอน้ำตกแล้วฮะ ใช่ปะเนี่ย ไม่มีอะไรโดนต่อยอีก
แล้วเราก็เดินกันต่อครับ เดินไปเรื่อยๆครับ จนมาถึง แล้วเราก็มาถึงจนได้ครับ ป่าข้าวโพด มันคือป่าข้าวโพดของชาวบ้านครับผม มันไม่ได้ขึ้นเองนะครับ
นี่
พอเดินมาสักพัก เราก็ถึงกันได้ครับ น้ำตกตาดสาวา มาถึงน้ำตกแล้วขอจัดสักหนึ่งสเต็ป เย็บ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  เฮ้อไปดีกว่า หลังจากที่ได้อยู่ในน้ำตกสักพักนะครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ พี่มิกบอกว่าเดี๋ยวพาไปไหว้พระ ส่วนจะไปไหว้พระที่ไหนหรอครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพี่มิกก็ไม่ยอมบอกอะไรผมเลย พอขี่ไปได้สักพัก เราก็มาถึงวัดนาคูหา
ตอนนี้เราก็อยู่วัดบ้านนาคูห้า วัดที่นี่ก็มีนา เป็นนาขั้นบันไดนะครับ แล้วก็จะมีวัดมีพระพุทธรูปอยู่กลางนา แล้วก็มีภูเขา
ที่วัดนาคูหานะครับ ก็จะมีทางให้เดินนะครับ เป็นสะพานไม้ไผ่ เราสองคนก็เดินชมเดินเล่นกันสักพักหนึ่ง นี่เดินแอคสักหน่อย มีการชี้ธรรมชาติจัด หลังจากที่ไปกราบไหว้พระทำบุญเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องกินแล้วครับ เริ่มหิวแล้ว แล้วเราก็ไปหาข้าวกินที่ยูนาคาเฟ่ คาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆวัดนาคูหานี่เองครับ
ถอดเกิบต้วยเนอเจ้า
นี่อู้กำเมืองไปที เป็นไงครับ สำเนียงพอใช้ได้ไหมครับ ฮึ พักก่อนขวัญ พูดอย่างเดิมแหละดีแล้ว บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ดูดีนะครับ ดูสบายตาเลยครับ ดูเป็นพื้นเมืองพื้นบ้านนะครับ
ตอนนี้เราก็กิน พักกินข้าวกันที่ ยูนาคาเฟ่ เมนูอะไรนะ
ลืมอีกแล้วไม่เตรียมให้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
อะไรนะ ข้าวอะไรนะ
เอาใหม่ได้ไหม
<laughs> ข้าวอะไรนะ
เอาใหม่ได้ไหม
ข้าว
ข้าว
ข้าวอะไรกัน
ข้าวน้ำเงี้ยว
ข้าวอะไรน้ำเงี้ยวสักอย่าง
เอาใหม่ได้ไหมเตรียมก่อนได้ไหม
<laughs> เร็วๆไป นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยว
สรุปก็คือข้าวกั้นจิ๊นครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า เป็นอาหารไทยทางภาคเหนือครับ ที่เอาข้าวมาผัดกับเกลือ มีรสชาติแบบเค็มๆ พอกินอิ่มเติมพลังเรียบร้อย เราก็ไปกันต่ออย่างที่พักครับ
The impact of the fourth wall breaking down upon my feet. The offering is never bleak. I'm listening in like a kid just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet.
พอขี่มาสักประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครับ แล้วเราก็มาถึงยังที่พัก
ตอนนี้เราก็ ถึงที่พักแล้วม่อนแม่เตย เรานอนเป็นซุ้มนะด้านหลัง 300 บาท ดู เป็นไงครับพี่มิก สวยไหม
สวยใช่
สวยสวย <laughs> สวยทั้งทาง ดู
แล้วนี่ก็คือวิวของเราในวันนี้นะครับ สวยมาก ก็เลยนอนแอคนิดนึง เอาบรรยากาศนะครับ <laughs> หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จนะครับ ก็ได้เวลาโชว์ฝีมือของลูกเสือสามัญ รุ่นใหญ่นะครับ โดยการก่อกองไฟ ไปดูกันครับว่าติดไหม จากประสบการณ์ก่อไฟติดมาแล้ว 2 ครั้งถ้วน และนี่ ก็ผลงานของผมเองครับ ติดแล้ว
Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a bee. Think curiosity.
หลังจากก่อกองไฟเสร็จนะครับ เราก็ได้ทำอะไรกินกัน แต่ผมดันไปลบคลิป เฮ้อ สวัสดียามเช้าวันที่2ของการเดินทางนะครับ เมื่อคืนนอนหลับสบายมากครับ ลมพัดทั้งคืนเลยครับ และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ครับ
Something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy.
เดี๋ยวนี้เราก็จะเดินทางกลับกันละ เที่ยวเลาะเลาะจนถึงบ้าน ไปเดี๋ยวอาบน้ำล้างหน้าล้างตา
Tasting
เก็บข้าวเก็บของเดินทางต่อ
but still there's a hole in my heart.
ไป
เอ๊ะเรามาจากทางไหนเนี่ย เรามาจากทางนู้นหรือทางนี้
Not on my own, but I feel it sometimes.
หลังจากที่เก็บข้าวของเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันนะครับ สำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณพี่มิกมากๆเลยนะครับ ที่ชวนผมออกมาเดินทาง ขอบคุณทุกๆความรู้สึกและรอยยิ้มที่มีให้กันครับ
I'm tasting no tears.
เรียบร้อยฮะ ออกมาไม่ถึงโล ฝนตก เจอไหมพี่ <laughs> ฝนก็ตกนะฮะ ของก็ลืม ถึงบ้านกี่โมงเนี่ย